นิยายเสียงเรื่องพรหมลิขิตสองภพ ความใกล้ชิดครั้งแรก อัคนีเสนอตัวพาเธอเดินชมสวนรอบงานเลี้ยงบทสนทนาสั้นๆแต่กลับทำให้บรรยากาศอบอุ่นอย่างประหลาด ความคุ้นเคยที่ไม่อาจอธิบายได้กำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆฝันแปลกๆคืนนั้นลินนาฝันเห็นภาพในอดีตชาติเธอยืนอยู่ริมถนนรถคันใหญ่พุ่งเข้ามาก่อนที่เสียงกระซิบคุ้นหูจะดังขึ้นอีกครั้งชีวิตใหม่นี้เจ้าจะได้พบสิ่งที่ตาหา